สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ตื่นหุ้น วันนี้เราจะพาคุณไปฟังเรื่องราวของชายผู้หนึ่ง ที่เปลี่ยนการซื้อของถูกให้กลายเป็นความมั่งคั่งระดับโลก เขาคือวอร์เรน บัฟเฟตต์ชายชราผู้ใช้สมองและความอดทนสร้างพอร์ตพันล้านจากหุ้นราคาถูก แต่เดี๋ยวก่อนคำว่าซื้อถูกมันไม่ใช่แค่เรื่องของการหาหุ้นที่ราคาต่ำแล้วทุ่มเงินใส่ลงไป มันคือศิลปะที่เต็มไปด้วยความเข้าใจความอดทน และการกล้าเดินสวนทางกับฝูงชน จุดเริ่มต้นของชายผู้รักของถูก วอร์เรน บัฟเฟตต์เกิดที่โอมาฮา รัฐเนแบรสกา ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุแค่ 11 ปี และซื้อหุ้นตัวแรกด้วยเงินสะสมของตัวเอง ฟังดูเหมือนเด็กเนิร์ดใช่ไหมครับ แต่เด็กเนิร์ดคนนี้กำลังวางรากฐานของอาณาจักรการเงิน ที่คนทั้งโลกจะต้องจดจำ วันหนึ่ง เขาได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล หนังสือชื่อว่า The Intelligent Investor โดยเบนจามิน เกรแฮม ในนั้นมีแนวคิดที่บัฟเฟตต์รักยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ซื้อของดีตอนคนอื่นกลัว หรือที่เราเรียกกันว่า Value Investing ความกล้าซื้อหุ้นตอนคนอื่นกลัวตาย คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการดูว่าตลาดหุ้นตกหนัก ทุกคนแตกตื่น ข่าวเต็มไปด้วยคำว่าฟองสบู่แตก เศรษฐกิจถดถอย ขายด่วนก่อนขาดทุน คุณจะทำยังไง ถ้าเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาจะเดินเข้าไปยิ้มแล้วพูดว่า เวลาที่เลือดไหลในถนน คือนาทีทองของนักลงทุน ฟังดูโหดใช่ไหมครับ แต่เขาหมายถึงว่า จังหวะที่คนกลัวมากที่สุดก็คือ จังหวะที่หุ้นดีๆ มักจะถูกขายทิ้งในราคาถูกแบบไม่น่าเชื่อ หนึ่งในตัวอย่างที่โด่งดังที่สุดคือช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี 2008 ตลาดหุ้นทั่วโลกพังพินาศ แต่บัฟเฟตต์เข้าไปซื้อหุ้นแบงก์ยักษ์ใหญ่อย่าง Goldman Sachs และ Bank of America ในราคาที่เรียกได้ว่าถูกเหมือนได้ฟรี และในไม่กี่ปีต่อมา หุ้นพวกนี้ก็กระโดดขึ้นไปหลายเท่าตัว บัฟเฟตต์ไม่ได้มองแค่ราคาถูก แต่มองว่าของดีถูกต่างหาก เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ บัฟเฟตต์ไม่ได้ซื้อของถูกเพราะมันถูก แต่เขาซื้อเพราะมันคือธุรกิจที่ยอดเยี่ยม แต่ราคากำลังโดนกดดัน เขาชอบธุรกิจที่มีกำไรแน่นอน มีความสามารถแข่งขัน และที่สำคัญคือ มีผู้บริหารซื่อสัตย์ ลองคิดดูครับ หุ้นอย่างโคเคอร์โคเลอร์แอปเปิลหรืออเมริกันเอ็กเพรสที่บัฟเฟตต์ถืออยู่ในพอร์ต เขาซื้อพวกนี้ตอนที่ตลาดมองข้าม แต่เขาเห็นคุณค่าในระยะยาว หัวใจของการซื้อหุ้นอย่างสวยงาม อดทนและมีวินัย ข้อนี้สำคัญมาก การซื้อของถูกไม่ใช่แค่เรื่องของจังหวะ แต่คือการอดทนรอให้โอกาสมาถึง บัฟเฟตต์เคยบอกว่า การลงทุนก็เหมือนการตีลูกเบสบอล คุณไม่ต้องสวิงทุกลูกที่ผ่านหน้า แต่เมื่อคุณเห็นลูกที่ใช่ คุณต้องใส่เต็มแรง หลายครั้งที่เขาถือเงินสดไว้หลายปี รอจนตลาดส่งของดีราคาถูกมาให้ และเมื่อถึงเวลานั้น เขาไม่ลังเลที่จะลงมือ เคล็ดลับจากบัฟเฟตต์ที่คุณนำไปใช้ได้เลย ลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจ อย่าซื้อหุ้นเพราะคนอื่นบอกว่าดี แต่ซื้อเพราะคุณรู้ว่าธุรกิจนั้นหาเงินอย่างไร อย่าตามฝูงชน ถ้าทุกคนกำลังบ้าอะไรบางอย่าง ให้ถอยออกมาแล้วมองดูให้ดี ให้ความสำคัญกับคุณค่าไม่ใช่ราคา หุ้นราคาถูกอาจไม่ดี แต่หุ้นดีที่ราคาถูกคือสิ่งที่คุณต้องหาให้เจอ ถือยาวได้ถ้าธุรกิจนั้นยอดเยี่ยม บัฟเฟตถือหุ้นบางตัวนานกว่า 20 ปี เพราะเขาเชื่อในธุรกิจนั้นจริง ๆ จงมีความกล้าในวันที่คนอื่นกลัว นี่แหละหัวใจของการซื้ออย่างสวยงาม คำถามสุดท้าย คุณพร้อมจะซื้ออย่างสวยงามแล้วหรือยัง การลงทุนไม่ใช่การพนัน มันคือการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลมีแผนและมีความกล้า คุณอาจไม่ต้องเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์คนต่อไป แต่คุณสามารถนำแนวคิดของเขาไปใช้เพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงินได้จริง จำไว้ครับ โอกาสไม่ได้หายไปไหน แต่มันไปซ่อนอยู่ใต้ความกลัวของคนส่วนใหญ่ 3 หุ้นในตำนาน ที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ลงทุนตอนมันยังถูกแสนถูก แต่สุดท้ายกลับทำกำไรถล่มทลาย บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของโชค แต่มันคือศาสตร์แห่งการมองเห็นคุณค่าที่คนอื่นมองข้าม และคุณเองก็ทำได้เช่นกัน ถ้าคุณฝึกสายตาแบบบัฟเฟตต์ 1. โคคาโคล่า หุ้นน้ำดำที่สร้างกำไรหลายพันล้าน ย้อนกลับไปปี 1988 ตอนนั้นตลาดหุ้นอเมริกาเพิ่งผ่านเหตุการณ์ Black Monday ความเชื่อมั่นของนักลงทุนอยู่ในระดับติดดิน แต่คุณรู้ไหมครับว่า บัฟเฟตต์กลับตัดสินใจทุ่มเงินกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ เพื่อซื้อหุ้นของบริษัทน้ำดำที่ชื่อว่าโคคาโคล่า ตอนนั้นคนคิดว่ามันแค่เครื่องดื่มน้ำหวานจะโตอะไรนักหนา แต่บัฟเฟตต์เห็นอะไร เห็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เห็นการขยายตัวของผู้บริโภคในต่างประเทศ และเห็นบริษัทที่ผลิตเงินสดได้แบบไม่มีวันหยุด ผลลัพธ์คืออะไรครับ วันนี้โคคาโคล่าคือหนึ่งในหุ้นที่บัฟเฟตต์ถือมานานที่สุดในชีวิต จากต้นทุนไม่ถึง 3 ดอลลาร์ กลายเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลปีละหลายร้อยล้าน และมูลค่าที่เพิ่มขึ้นมากกว่า 1,000%นั่นแหละครับ ซื้อถูกเพราะมองเห็นคุณค่าของจริง 2. American Express ซื้อหุ้นตอนเกิดวิกฤตแต่ได้กำไรจนวันนี้ American Express หรือ Amex คือบริษัทเครดิตระดับโลก แต่ในปี 1963 มันเจอวิกฤตครั้งใหญ่ที่เรียกว่า Salad Oil Scandal บริษัทลูกค้าโกงน้ำมันถั่วเหลือง แล้วส่งผลกระทบต่อ Amex อย่างหนัก หุ้นตกวูบคนแห่ขายเพราะคิดว่า Amex จะล้ม แต่บัฟเฟตต์กลับมองว่า ตัวธุรกิจจริง ๆ ไม่ได้เจ๊ง แค่เสียชื่อชั่วคราว และยังมีแบรนด์ที่คนเชื่อถือมีลูกค้ามากมาย โอกาสทองจึงมาในรูปแบบของวิกฤต เขาทุ่มเงินซื้อหุ้น Amex กว่า 40%ของพอร์ตณตอนนั้น และรอรอให้ความจริงปรากฏว่า Amex ไม่ได้ล้ม ไม่นาน หุ้นดีดกลับ และวันนี้ Amex ยังคงอยู่ในพอร์ต Berkshire Hathaway มีกำไรสะสมหลายพันล้านดอลลาร์ เห็นไหมครับ บางครั้งโอกาสมาพร้อมกับความกลัว แต่ถ้าเรามองให้ทะลุ เราจะเห็นของดีราคาถูกซ่อนอยู่ 3. Bank of America ซื้อท่ามกลางวิกฤตซัพพลาย ปี 2011 หลังจากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ Bank of America เจอปัญหาหนัก นักลงทุนหนีหมด ราคาหุ้นตกต่ำอย่างน่าใจหาย แต่คุณรู้ไหมครับ ใครเดินเข้ามา ใช่ครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเอง เขาเข้าไปเจรจาขอซื้อหุ้นบุริมสิทธิ์พร้อมสิทธิ์แปลงเป็นหุ้นสามัญ และได้ดอกเบี้ยปีละ 6%แบบเทพๆ แถมยังมีสิทธิ์ซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำกว่าตลาดในอนาคตอีก สุดท้ายเมื่อราคาหุ้นฟื้น บัฟเฟตต์ก็แปลงสิทธิ์เป็นหุ้นสามัญ ได้ Bank of America เข้าพอร์ต กำไรหลักหมื่นล้านดอลลาร์จากการซื้อในวันคนอื่นหนี มันไม่ใช่การเก็งกำไร แต่มันคือการมองเห็นว่าธนาคารดีๆ แค่เจอฝุ่นตลบชั่วคราว 3 สิ่งที่เราควรเรียนรู้จากตัวอย่างของบัฟเฟตต์ 1. ซื้อเมื่อคนอื่นกลัว ช่วงเวลาที่ตลาดแตกตื่น คือช่วงเวลาที่นักลงทุนที่กล้ามักรวยที่สุด 2. ดูคุณค่าไม่ใช่แค่ราคา หุ้นราคาตกไม่ได้แปลว่าเป็นของดี แต่ถ้าบริษัทยังมีพื้นฐานแข็งแรง ธุรกิจยังเดินหน้า นั่นแหละของดีราคาถูก 3. อดทนและเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเข้าใจ บัฟเฟตต์ไม่ได้ซื้อแล้วขายเร็ว เขาถือยาวเป็น10 10 ปี เพราะเชื่อในคุณค่าระยะยาว คำถามทิ้งท้าย คุณพร้อมจะเป็นนักล่าคุณค่าแบบบัฟเฟตต์แล้วหรือยัง ในวันที่ตลาดกลัว คุณจะหลบหรือลุย ในวันที่ราคาหุ้นตก คุณจะหนีหรือมองหาเพชรในตม การลงทุนไม่ใช่เรื่องของ IQ สูง แต่เป็นเรื่องของวินัยบวกความอดทนบวกการรู้จักคุณค่า และนี่คือสิ่งที่คุณเริ่มฝึกได้ ตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์วันนี้ครับ หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ให้กับเพื่อนนักลงทุนรอบตัวคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ที่เราจะพาคุณไปล้วงลึกแนวคิดของนักลงทุนระดับโลกอีกคน ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุน และอย่าลืมว่าจังหวะที่คนอื่นกลัวอาจเป็นโอกาสทองของคุณ สวัสดีครับ